สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศก่อนการเปิดงานนะครับ รวมพลคนชนเผ่าครั้งที่3นะครับ นี่คือบริเวณ หน้าสนามที่ว่าการอำเภอสมเด็จนะครับ ในบริเวณงานก็มีทีมนางรำจากทุกหมู่บ้านนะครับ ในอำเภอสมเด็จ มาร่วมตัวกันเพื่อจะฟ้อนนะครับฟ้อนเปิดงานนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศ ก่อนเปิดงานไปก่อนนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับ นี่เป็นของ เทศบาลอำเภอสมเด็จนะครับที่เห็นครับ ร่วมตัวกันเฉพาะจิตนะครับ แต่ละคุมมาในทีมเดียวกันนะครับ ทีมเทศบาลอำเภอสมเด็จนะครับ
ที่ขึ้นชื่อของอำเภอสมเด็จและจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ทักทายกล้องนะครับ ทักทายกล้อง
ต้องหนองแวงค่ะ
ช่วงตอนนี้กับเมฆฝนกับบ่มีครับ ท้องฟ้าช่วงนี้ก็ยังแจ้งสว่างอยู่ครับ ถึงเวลาเปิดจริงครับ รู้สึกว่าฝนตกครับฝนตก นี่ครับ นี่แต่ละทีมแต่ละหมู่บ้านครับ ก็มีแต่ผู้สวยๆทั้งนั้นแหละครับ มาในงานวันนี้ครับ คัดเลือกมา โดยตรงครับ
แต่คนสวยๆนะครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนครับว่าเป็นจังไดนะครับ
นี่นะครับวัฒนธรรมมันดีงามนะครับเป็นการสืบสานประเพณีต่างๆ
เป็นจังไดครับพี่น้องครับเบิ่งนางงามแล้วครับ ก็มีแต่ผู้สวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ จาก หมู่บ้านจากอบต.ทุก ตำบลนะในอำเภอสมเด็จนะครับ บริเวณโดม นี่คือบริเวณเวทีกลางนะครับ บริเวณรอบๆสนามครับเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่มาเบิ่งนะครับ รู้สึกว่าปีนี้คนหลายครับคนหลายกว่าเก่า นางรำกับ เกิน500คนครับผมว่าเกิน500คน สิเป็นอย่างไรนั้นคอยติดตามชมกันแล้วกันนะครับ นี่มาทักทายครับพี่น้องอบตของชุมชนของเทศบาลนะครับ เทศบาลสมเด็จ
พร้อมกับทีมนางรำ
นางรำทีมเทศบาลสมเด็จนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องทักทายไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เทศบาลสมเด็จนะครับเทศบาลสมเด็จ เทศบาลสมเด็จ
กำลังเซลฟี่กันก็มีครับ นี่ครับ นี่คือ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3นะครับที่เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ